สวัสดีนักเรียนม สาม อีกครั้งนะครับ ฟิสิกส์โอลิมปิกม.ต้นวันนี้ เราก็จะมา ดูกันนะครับว่าเราเรียนไปถึงตอนไหนแล้ว เนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ เราเรียนการเคลื่อนที่แนวตรงไปแล้วนะครับ การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก่อนกลางภาค เราก็จะมาเรียนกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ก่อนที่เราจะสอบกลางภาคกัน เรื่องนี้ โอเค ไปเรียนกันเลย กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ก็ จะมีมวลนะครับมาเกี่ยวข้อง มีแรงมาเกี่ยวข้องนะครับ มีสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุ มาเกี่ยวข้อง นะ เรื่องเคยสงสัยไหมทำไม รถมันถึงเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้นะครับ อะไรที่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ เราเรียนการเคลื่อนที่แบบมีสมการไปแล้วนะครับ เรายังไม่รู้สาเหตุของมันเลยว่าทำไมมันถึงเคลื่อนที่ ทีนี้เรามาดูสาเหตุนะครับ สิ่งนั้นเราจะคิดได้ว่ามันคือแรงนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ force ฉะนั้นเขาจะย่อตัวแรงว่าเป็นตัว F นะครับ โอเค แรงนะครับจริงหรือเปล่านะครับ แรงอะไรบ้างนะครับ น้ำหนักรถ น้ำหนักก็คือแรงชนิดหนึ่ง นะครับ หรือว่าเป็นแรงเสียดทานที่ทำให้มันเคลื่อนที่ เราก็อาจจะคิดได้ว่ามันคือแรงของเครื่องยนต์ นะครับ ที่ทำให้รถเคลื่อนที่นั่นก็อาจจะถูกต้องนะครับ แต่ว่ามันมีแรงหลายแรงมากนะครับ ที่มีผลให้วัตถุเคลื่อนที่ในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ แรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์ก็คือแรงที่ มีการเสริมหรือหักล้างนะครับ หักลบกบหนี้กันหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือรอดจากการ หักหักล้างหรือว่าเสริมกันมานะครับ สิ่งนั้นนะครับคือ แรงลัพธ์นะครับ คือแรงที่ทำให้รถยนต์เคลื่อนที่นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาคำว่าแรงนะครับ แรงคืออะไรนะครับ แรงคือตัว F นะครับ สมมุติว่า มีวัตถุนะครับ มวล M หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีแรงกระทำกับมัน อันนี้ให้ทุกคนบันทึกหน้านี้ลงไปนะครับ เริ่มที่หน้านี้นะ โอเค แรงเป็นอำนาจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มวลนะครับ ก็คือวัตถุนั่นแหละ วัตถุจะต้องมีมวลนะครับ แล้วแรงไปกระทำวัตถุ จากนั้นวัตถุจะเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ อาทิเช่น หยุดนิ่งนะครับ แล้วมีความเร็วเพิ่มขึ้น หรือมีความเร็ววิ่งมาคงที่อยู่แล้วนะครับ แล้วมีอะไรไปเพิ่ม ไปกระทำมันนะครับ แรงนั้นก็จะทำให้ความเร็วนั้นมันเพิ่มขึ้นไปนะครับ หรือว่าลดลง เห็นนะครับ อืมอันนี้แรงกระทำปั๊บนะครับ จะทำให้เกิดความเร่งนั่นเอง โอเค แล้วแรงหนึ่งแรงมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แรง F หนึ่งแรงมีขนาด ความแรงของมันนะครับ จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ถ้าแรงหนึ่งนิวตันนะครับ จะทำให้มวลหนึ่งกิโลกรัม เกิดความเร่งหนึ่งเมตรต่อวินาที หรืออาจจะเป็นแรงหนึ่งนิวตันนะครับ ทำให้มวลหนึ่งกรัมนะครับ เกิดความเร่ง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อวินาที กำลังสอง โอเคนะ ซึ่งความเร่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีทิศเดียวกันกับแรงลัพธ์นะครับ หรือว่าแรงนั้นเสมอ นะอันนี้เราสนใจแค่ เพียงหนึ่งแรงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราตัดแรงต้านทุกอย่างออกไปก่อน สนใจแค่แรงนั้นนะตามรูปนะครับ แรงเดียวพอ จริงๆมีหลายแรงมากที่เกิดขึ้นกับวัตถุ ต่อไปนะครับ ไปถึงกฎของนิวตันจะมีอยู่สามข้อนะครับ กฎข้อแรกนะครับของนิวตัน ทุกคนบันทึกหน้านี้นะครับ กฎข้อแรกนะครับ ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนั้น มันเป็นศูนย์นะครับ มีแรงหลายแรงกระทำมากนะครับ แต่สุดท้ายมันรวมกันหักล้างแล้วเป็นศูนย์ วัตถุจะอยู่นิ่งเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าถ้าวัตถุมีความเร็วคงตัวหรือว่าคงที่มาอยู่แล้วนะครับ แล้วมีแรงลัพธ์ไปกระทำมัน แล้วหักล้างกันเป็นศูนย์ มันก็จะมีความเร็วเดิมนั้นนะครับ ไปของมันอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิม เช่นตู้เย็นตู้นี้นะครับ ถ้าออกแรงดึงสองฝั่ง นะแล้วก็ตู้เย็นตู้นี้นะครับ ถ้าออกแรงผลักสองฝั่ง ตู้เย็นตู้นี้ จะมีลักษณะสภาพการเคลื่อนที่อย่างไร นะ หรือว่ารถเข็นอันนี้นะครับ มีความเร็วสองเมตรต่อวินาทีมาตลอดนะครับ มีแรงกดทับของน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีแรงต้านขึ้นของพื้นดิน ถ้าไม่มีแรงต้านขึ้น ไม่มีแรงต้านขึ้น แรงกดทับจะกดทะลุลง ลงไปข้างล่างนะครับ อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นต้องมีแรงต้านขึ้นมา โอเค สมการที่ใช้นะครับสำหรับข้อนี้คือผลรวมของแรงนะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ แรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ แสดงว่ามันหักล้างกัน อ่ะทางซ้ายนะครับ มีแรงดึง เอฟ หนึ่ง เท่ากับห้า อ่าฝั่งขวาก็มีแรงดึง เอฟ สอง เท่ากับห้า ดึงเท่ากัน แรงผลักนะครับ ก็ผลักเท่ากับห้านะผลักทางขวา ผลักทางซ้ายเท่ากับห้าเหมือนกัน สองลักษณะนี้จะใช้สมการเดียวกันเลย นะครับ ก็คือถ้าเรากำหนดก่อนนะ ให้ทิศขวาเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นผลรวมของแรงมีค่าเป็นศูนย์นะครับ แรงมันต้องมีทิศทางนะครับ เวลาเราแทนค่าลงไปปั๊บ เอฟ หนึ่ง จะเป็นบวกห้า เอฟ สอง จะเป็นลบห้า ฉะนั้นมันการพอมารวมแรงกันนะครับ ก็เลยทำให้แรงนั้นหักล้างกันเป็นศูนย์ ตู้เย็นอันนี้ก็ไม่เคลื่อนที่ ก็อยู่ที่เดิม นะครับ หรือว่าจะเป็นรถเข็นนะครับ รถเข็นข้างล่างทางทางขวามือเราครับ มีความเร็วคงที่ตลอดเวลา นะแต่แรงกดทับกับแรงต้านขึ้น มันหักล้างกันพอดีหมดเลย มันก็จะมีความเร็ว สอง วินาที สอง เมตรต่อวินาทีไปทางขวาตลอดอยู่เหมือนเดิมนะครับ สภาพมันไม่เปลี่ยน สภาพตอนแรกเป็นยังไงตอนหลังก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะมีข้อสังเกตอยู่คือ หยุดนิ่งก็หยุดนิ่งเหมือนเดิม มีความเร็วคงตัวก็คงตัวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ข้อสองนะครับ กฎข้อที่สองของนิวตัน ทุกคนบันทึกหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าแรงลัพธ์นะครับไม่เป็นศูนย์มากระทำวัตถุแล้วนะครับ วัตถุตัวนั้นนะครับ จะมีความเร่งเกิดขึ้นมานะครับ ไปในทางทิศเดียวกันกับแรงรับของเรา นะแบบนี้นะครับ สมการที่ใช้ก็คือเป็นแรงลัพธ์เท่ากับ มวลคูณความเร่งนะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นเองโอเค อันนี้มีแรงนะครับ ทั้งดึงทั้งผลักไปในทิศทางเดียวกัน วัตถุก็ จะเกิดความเร่งนะครับ วัตถุตัวไหนที่ถูกดึงถูกผลักก็คือตู้เย็นนะครับ ฉะนั้นเราจะสนใจที่ตู้เย็นไม่ได้สนใจที่ตัวคนนะ โอเค ตู้เย็นมีมวล ยี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ คนดึงนั้น ห้า นิวตัน คนดัน สอง นิวตัน นะ ก็มาดูว่ามี สอง แรงนะครับ รวมแรงกันเป็นเท่าไหร่ แล้วมันจะเกิดความเร่งเท่าไหร่ เราก็สามารถหาความเร่งได้ หรือถ้าเขาให้ความเร่งมา ต้องการอยากรู้แรงนะครับ ให้มวลมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถหาได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเรารวมแรงนะครับ แรงไปทางขวาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้เป็นบวก ห้า บวก สอง รวมกันก็จะเป็น บวก เจ็ด นะครับ มวลนั้นเป็น ยี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ ความเร่งที่คิดออกมาจะต้องได้ค่าเป็นบวกเหมือนกัน เพราะมันต้องชี้ไปทางขวาเหมือนกับแรงลัพธ์นะครับ เราจะได้เป็น เจ็ด หารด้วย ยี่สิบแปด นะครับ ฉะนั้นความเร่งก็จะมีค่าเป็นบวก ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เป็นบวกหมายถึงว่าไปในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์นั่นเอง โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สาม กฎข้อที่สามของนิวตันบอกว่า ทุกคนมาถึงหน้านี้นะครับ ทุกๆแรงกริยานะครับ มันจะมีแรงตรงข้ามกับแรงกริยานั้น ที่ขนาดเท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ แต่ว่ามีทิศทางตรงข้ามเสมอ นะมีทิศทางตรงข้ามเสมอ นะครับ แรงกริยาก็คือแรงที่กระทำนะครับ เช่นเวลาเรานั่งเก้าอี้นะครับ กดทับเก้าอี้ลงไปก็แรงของเก้าอี้ก็จะดันขึ้นมาเท่ากับแรงที่เรานั่งลงไป อันนี้ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เป็นแรงดึงดูดของโลกแล้วก็ดวงจันทร์นะครับ ก็จะมีแรงกิริยาและก็แรงปฏิกิริยากันเสมอที่ขนาดเท่ากันนะครับ ทิศทางตรงข้ามนะครับ กระทำกันคนละก้อนด้วยนะครับ แรงสีน้ำเงินนั้นเป็นแรงของโลกที่ทำต่อดวงจันทร์หนึ่งแรงนะครับ ดวงจันทร์ถูกกระทำหนึ่งก้อน แต่แรงสีเทานะครับ ลูกศรสีเทานั้น เป็นแรงที่โลกถูกดวงจันทร์กระทำนะครับ โลกหนึ่งก้อนถูกดวงจันทร์ดูดเข้ามานะครับ โอเคนะครับ กระทำกันคนละก้อนกันนะครับ ทิศทางตรงข้ามเสมอแต่ขนาดของแรงดูดนะครับ อันนี้เป็นแรงดึงดูดของโลกนะครับ แล้วก็ดวงจันทร์ดูดกัน ขนาดของแรงดูดนี้มีค่าเท่ากัน แต่ทิศทางตรงข้าม สมการนะครับที่ถูกเขียนขึ้นมาก็จะมีค่าเท่ากับ แรงเท่ากับลบอีกแรงหนึ่งนะครับ เอฟ หนึ่ง สอง หมายถึง F ที่หนึ่งโดนสองกระทำ เอฟ สอง หนึ่ง หมายถึง F ที่สองโดนหนึ่งกระทำนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราไม่ได้กำหนดทิศทางอะไรนะครับ แรงที่เราเอามากระทำก็คือเอามาบวกกันธรรมดา พอเราย้ายข้างมาปั๊บ มันก็จะติดลบ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีรองเท้านะครับ หรือว่ามีเท้าเหยียบอยู่พื้นนะครับ แรงกดของเท้าก็จะกดลงสู่พื้น แต่ถ้าพื้นไม่ต้านกลับนะครับ พื้นจะทะลุลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นมันจะมีแรงที่พื้นต้านกลับด้วยนะครับ โอเค ถ้ารองเท้าเป็นวัตถุก้อนที่หนึ่งนะครับ พื้นเป็นวัตถุก้อนที่สองนะครับ ฉะนั้น เอฟ สอง หนึ่ง ด้านบนนะครับ ก็คือแรงที่เท้ากระทำต่อพื้น นั่นคือพื้นถูกกระทำนะครับ ตัวห้อยจะเป็นตัวที่ถูกกระทำห้อยก่อน เอฟ สอง หนึ่ง สี่นิวตันหมายถึงพื้นถูกเท้ากระทำสี่นิวตันนะครับ ส่วน เอฟ หนึ่ง สอง ก็คือรองเท้าหรือเท้านะครับ ถูกพื้นดันขึ้นเหมือนกันนะครับ สี่นิวตัน โอเคนะครับ แต่ทิศทางตรงข้ามขนาดเท่ากันนะครับ ทิศทางตรงข้ามขนาดเท่ากัน โอเค นี่คือกฎสามข้อของนิวตันนะครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับความเฉื่อยนะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น เพราะแรงลัพธ์เป็นศูนย์ กฎข้อที่สองนะครับ ถ้ามีแรงลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์ มันจะเกิดความเร่งในที่เดียวกับแรงลัพธ์ กฎข้อที่สามนะครับ แรงกิริยาของมันก็จะมีแรงคู่ที่เป็นแรงปฏิกิริยาต่อต้านกันนะครับ ที่มีขนาดเท่ากัน แต่ว่ามีทิศทางตรงข้ามเสมอ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เราทำงานส่งที่ Classroom เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาลงรายละเอียดในแต่ละสมการนะครับ ว่าเราจะใช้งานมันยังไงให้ละเอียดมากขึ้น โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ